ผมบุญชัย ลิ่มอดิบูลย์นะครับ ก็ผมทำธุรกิจที่ประเทศจีนมาประมาณ สิบห้า ปีนะครับ ช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสนำสินค้าไทยไปจำหน่ายที่ประเทศจีนนะครับ ก็เลยได้สัมผัสกับโลกของอีคอมเมิร์ซที่เมืองจีนครับผม moomall คืออะไรนะครับ moomall คือ e-commerce ที่เราเรียกว่า social e-commerce นะครับ social e-commerce เนี่ยเป็นการรวม e-commerce เข้ากับ social media นะครับ แล้วก็ร่วมกับการทำตลาดแบบ network marketing นะครับ ซึ่งเป็นที่โด่งดังมาก แล้วก็ได้รับความนิยมมากที่เมืองจีนนะครับ ผมก็เลยนำรูปแบบ social e-commerce เนี่ยมาก่อตั้งที่ประเทศไทย ซึ่งในชื่อแพลตฟอร์มว่า moomall นะครับ moomall ของเราผู้บริโภคนะครับ สามารถเข้ามาซื้อจับจ่ายสินค้าได้ใน e-commerce เหมือนกับแพลตฟอร์ม e-commerce อื่นๆนะครับ แต่ว่าผู้บริโภคเนี่ยสามารถสร้างรายได้โดยการสมัครเข้ามาเป็น pacer แล้วก็แชร์สินค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มนะครับ แล้วเขาก็จะได้รายได้เสริมเข้ามาจากการแชร์สินค้าผ่านโซเชียลมีเดียที่เขามีอยู่ในมือเองอยู่แล้ว เอ่อ pacer นะครับ pacer ถ้าเกิดใครวิ่งมาราธอนก็คงจะรู้ว่า pacer เนี่ยคือนักวิ่งที่พาคนวิ่งคนอื่นๆที่เข้าร่วมวิ่งมาราธอนเนี่ยเข้าเส้นชัยในเวลาที่ตามเป้าหมายได้นะครับ ซึ่งการเข้ามาเป็น pacer กับ moomall ก็คือเอ่อผู้ที่แนะนำแบรนด์สินค้าต่างๆที่อยู่ในแพลตฟอร์ม moomall ให้กับเพื่อนๆเขาหรือว่าคนอื่นๆได้รู้จักครับ vision ของ moomall นะครับก็คือ Great Life for Participant หรือว่าชีวิตที่ดีสำหรับผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ผู้ที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเราหมายถึงว่า pacer ที่ร่วมใน moomall เราก็สามารถสร้างรายได้แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ รวมถึงแบรนด์ที่จะเข้ามาเป็น partner กับเรา เพราะว่าเรามี pacer หลายๆคนที่จะมาช่วยโปรโมทแบรนด์นะครับและแน่นอนรวมถึงทีมงานที่เข้ามาร่วมงานกับเราด้วยนะครับ เราหวังว่าทุกคนจะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับจริงๆ moomall ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับ ซี พี โดยตรงใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าจะมีการร่วมมือกันโดยที่จะมีแบรนด์หลายๆแบรนด์ของ ซี พี เข้ามาเป็น partner กับ moomall ครับจริงๆ moomall เป็นอีคอมเมิร์ซที่เราเอาแนวคิดของการแบ่งกำไรจากการขายสินค้ากลับคืนให้กับผู้บริโภคของธุรกิจขายตรงเนี่ยนำมาใช้นะครับ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมาก เพราะว่าการนำกำไรที่เกิดจากการขายนะครับ แทนที่เรากำไรตรงนั้นเนี่ยไปจ่ายค่า marketing หรือว่าไปจ่ายให้กับช่องทางการขาย เรากลับเอาไปให้ผู้บริโภคให้เขาไปชวนเพื่อนเข้ามาให้เกิดการขยายฐานผู้บริโภคขึ้นมา ผมว่าน่าจะเป็นแนวคิดที่ดีกว่าครับ ขอให้ทุกคนมั่นใจได้เลยนะครับ เพราะว่า moomall ของเราเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับ รวมถึงการขึ้นทะเบียนขอใบอนุญาตการขายแบบอีคอมเมิร์ซนะครับ แล้วก็การขายแบบขายตรงด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยว่าอาจจะมีการนำสินค้าจากแพลตฟอร์มของเราออกไปขายด้านนอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้มีการจดทะเบียนทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ จุดเด่นของ moomall นะครับ เราเป็นตัวกลางที่จะเชื่อมระหว่างผู้บริโภคกับแบรนด์สินค้านะครับ เพราะว่าเราจะมีการสนับสนุนให้ผู้บริโภคของเราเนี่ยได้แชร์นะครับคอนเทนต์ดีๆ หรือว่าเรื่องราวดีๆของสินค้าที่เขาใช้ให้กับคนอื่นๆได้รู้จักผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ ไม่มีการเสียค่าสมาชิกใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเกิดเข้ามาซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มของ moomall เนี่ยก็เหมือนกับการช้อปปิ้งบนอีคอมเมิร์ซทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะสมัครเป็น Pacer นะครับ ก็ต้องซื้อสินค้าให้ได้ตามกำหนด ซึ่งคุณก็ได้สินค้านั้นไปใช้ด้วยครับ จริงๆเรามองจุดยืนของตัวเองนะครับ เราก็ไม่ได้กะว่าจะไปแข่งกับยักษ์ใหญ่นะครับ เพียงแต่ว่ารูปแบบการทำธุรกิจของเราเนี่ยก็คือการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคให้มีการบริโภคซ้ำกับแพลตฟอร์มของเรามากกว่าครับ